อาจจะมีหลาย ๆ คนที่คิดเหมือนผมว่าแบบแล้วมันจะต้องแปลงยังไงเนี่ยมันจะเสียรถไหมแต่พอวันนี้เราได้มาคุยปุ๊บมันมีอุปกรณ์ที่มันจะมาใส่มารับมาอะไรทีก็คือคลายข้อข้องใจ
อืม วันนี้เรามี guest พิเศษนะครับ นั่นคือพี่เบน
สวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับผมเบนซ์เรซซิ่งครับอาริทัศน์วรโรจน์เจริญเดชครับผม
สวัสดีคร บ วันนี้นะครับเราได้มาอัปเกรดไฟหน้ากันเนาะวันนี้พี่เอารถอะไรมา
มันเป็นรุ่น MaxusV80 หรือว่าตอนนี้มันเป็น
ครับพี่
MG
ทำไมถึงอยากจะมาเปลี่ยน
คือเดิมทีเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกี่ยวกับไฟรถอยู่แล้วประกอบกับเป็นคนที่ชอบเดินทางไปต่างจังหวัด
อืม
ตอนกลางคืนพอกลางคืนเสร็จปุ๊บทีเนี้ยเราก็ต้องการความมั่นใจในการเดินทางก็คือไฟหน้าต้องสว่างถ้าย้อนกลับไปแต่ก่อนเลยก็คือว่าซีนอนเนี่ยมันเป็นตัวเลือกแรกๆแน่นอนอยู่แล้วช่วงที่ซีนอนเนี่ยเข้ามาทำตลาดสมัยวัยรุ่นน่ะ
อืม พี่ ครับพี่
ชุดหนึ่งอ่ะ16,000บ้าง20,000บาทเคนะ
20,000
ใช่กล่องแบบใหญ่มากปัญหาตามมาก็คือว่าพอใส่กับตัวโคมเดิมอ่ะ
ครับ ครับ
เราอาจจะมองทางสว่างขึ้นจริงแต่รถที่มันขับสวนมาเนี่ย
ครับ
เขาก็จะทักทายเราตลอด
<laughs> ต่อไฟเลย
ใช่ไหม ต่อไฟแบบเอ้ยเราก็แบบบางทีก็เกรงใจอะไรเงี้ยก็เลยเป็นปัญหาว่าโอเคเราอาจจะสว่างเราจริงแต่อาจจะไปเดือดร้อนเพื่อนร่วมทาง
ครับ
นั่นแหละปัญหา
วันนี้นะครับเราก็เลยจับเซตนะครับไม่ใช่หลอดแล้วนะครับตัวนี้เราจะเป็นอัปเกรดความสว่างขั้นสุดเลย
ครับ ครับ อ่ะ
เขาเรียกว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้จะเป็น
ครับ
Bi LED วันนี้เราเลือกเป็นแบรนด์ Philips นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลย
ครับ
5011 จะมีไฟสูงในตัว ซึ่งจะมี Ultra Boost ขึ้นมานะครับ ไฟต่ำของเขานะครับอยู่ที่ 65 วัตต์นะครับไฟสูงอยู่ที่
อ่า
90 วัตต์ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความสว่าง
ครับ
โดยที่ไม่แยงตา cut off ชัดเจน และการรับประกันไม่มี 6 เดือนแน่นอน
อ่า
7 วันครับพี่เฮ้ย
โอ้โห แป๊บเดียว
ไม่ใช่ <laughs> ตัวนี้นะครับรับประกัน 3 ปีเต็มนะครับก่อนการติดตั้งพี่เบนซ์ศึกษามาเยอะมากแล้วมีความกังวลในด้านไหนบ้างไหมครับ
<laughs> ครับ ครับ อ่า ก่อนที่จะมาเนี่ยผมก็ค้นคว้าหาข้อมูลดูก่อนแต่เราก็เห็นตัว
ครับ
Philips เนี่ยคือแบบเฮ้ยมันสว่างสว่างมากแต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาติดตั้งในรถเรายังไงก็เลยมีการ
ครับ
inbox ไปถามบ้างว่าเอ้ยพี่มันมีตรงรุ่นไหมหรืออะไรยังไงแต่คำตอบมาก็คือว่ามันอาจจะต้องมีการดัดแปลง
อืม ครับอืม
พออะไรที่มันดัดแปลงปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเกิดคำถามในใจว่าเอ๊ะมันจะเสียรถไหมแต่พอวันนี้เราได้มาสัมผัสที่ร้านเราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญที่เขาให้คำตอบมาก็คือว่ามันไม่ได้ดัดแปลงน่ากลัวเหมือนแต่ก่อนมันค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างตรงรุ่นเลยแล้วก็อีกนิดนึงแอบไปเช็คราคาเมืองนอกแล้วเอ้ยมันแพงขนาดนี้จริงเหรอวะไอ้
ครับ ครับ ครับ
Philips เนี่ย
ครับ
แพงกว่า
<laughs> หลายคนครับไม่ได้ว่าแค่พี่เบนซ์นะครับกังวลสงสัยว่าในเรื่องการติดตั้งเป็น plug and play หรือตัดต่อสายไฟไหมจะหมดประกันศูนย์หรือเปล่าต้องบอกเลยว่าในการเปิดโคมหนึ่งของเราเราต้องใช้เครื่องมือมาตรฐานคือเราจะมีตู้อบ
ครับ อืมครับ ครับ
เพื่อเปิดโคมความร้อนจะทำความร้อนทั่วโคม
อืม
ซึ่งมันจะเปิดง่าย
ครับ
ทีนี้มันจะถนอมโคมแล้วพอเปิดมาปุ๊บแน่นอนครับตัวโคมอ่ะมันจะมีกาวโคมมันโดนเปิดออกทีนี้ทางศูนย์บริการของเราก็มีกาวโคม เติมให้ด้วยอบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้กาวมันสนิทซึ่งโคมอย่างของพี่เบนซ์อย่างเงี้ยเป็นโคมกาวธรรมดา
อ๋อ อืม ครับ
ถือว่าเข้าตู้อบแล้วเปิดได้เลยแต่ถ้าเป็นรถยุโรปมันไม่สามารถเปิดได้เลย
อ่ะ อืม
ทีเนี้ยปกติเมื่อก่อนทำยังไงผ่าเลยพี่
อืม
ข้างเป็นแสน ผ่าออกเป็น2ชิ้นแต่ของเรามีน้ำยาโดยเฉพาะที่ละลายซิลิโคนของเขาโดยเฉพาะเพราะว่าเราทำสายนี้โดยตรงครับพี่
อ๋อ ครับ ครับครับ ไอ้เรื่องความสว่างเนี่ยไม่ห่วงเลยอาจจะมีหลายๆคนที่คิดเหมือนผมว่าแบบแล้วมันจะต้องแปลงยังไงเนี่ยมันจะเสียรถไหมแต่พอวันนี้เราได้มาคุยปุ๊บมันมีอุปกรณ์ที่มันจะมาใส่มารับมาอะไรทีก็คือคลายข้อข้องใจ
ครับ วันนี้นะครับก็ประเมินไว้ 3-4 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูหลังจากการติดตั้งว่าก่อนติดตั้งและหลังติดตั้งเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โอเค ครับ
ฝากคนต้องการทำไฟหน้าที่มีอะไรแนะนำ
ครับ ครับ ผมลองดูแล้วว่ามันมีร้านเล็กร้านใหญ่ร้านในซอยแต่ว่าเราลองดูร้านที่เขามีเป็นความเป็นมืออาชีพดีกว่าบางทีราคามันอาจจะไม่ได้แพงกว่ากันเยอะแต่ดูหน้าร้านที่เขามีหน้าร้านมีช่างมีการรับประกันทั้งหลายแหละแล้วก็สามารถตอบคำถามความมั่นใจให้กับลูกค้าได้
ครับ ครับผม ครับ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเราก็มีตัวแทนของเรานะครับรองรับท่านนะครับก็อยู่จังหวัดไหนก็สามารถทักมาได้เดี๋ยวเราส่ง location ไปให้นะครับ Philips Thailand ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ